วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวสวนทุเรียนที่อำเภอหนองหญ้าปล้องที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ไร่มหาชัยนะครับนี่
ไปกดดูในนั้นก็เห็น
อันนี้คือลูกทุเรียนจากต้นเลยนะครับนี่ ดกมากนะครับนี่ต้นนี้ต้นเล็กมากแต่ลูกเยอะจริงๆเลยนี่ ว้าว จะเป็นครั้งแรกนะครับที่เราพามาเที่ยวสวนทุเรียน มาดูตรงนี้กันนี่ อันนี้เป็นพันธุ์หมอนทองนะครับนี่ นี่นะ โอ้นี่คือทุเรียนนะครับนี่ โอ้โห ทุเรียนเป็นๆเลยสดๆเป็นๆจากต้นเลยนะครับนี่ นี่นะฮะ นี่นะครับโอ้โห อันนี้ก็ดกมากเลยนะครับนี่ ต้นเล็กนะครับแต่มีลูกโอ้เดี๋ยวลูกนี้นี่นะครับ โอ้ลูกใหญ่มากนี่ นะครับอันนี้คือหนองหญ้าปล้องนะครับที่เพชรบุรีนะครับนี่ เพชรบุรีก็ปลูกทุเรียนได้นะ นี่ โอ้ดูลูกดิ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในต่อ อันนี้เงาะนะครับมีเงาะด้วย นี่ มีเงาะด้วยนะครับนี่ นี่ครับนี่คือทุเรียนหมอนทองนะครับนี่ ดกมากเลยนะฮะ ต้นเล็กๆนะแต่ว่าลูกก็ นี่นะ นี่นะครับหมอนทอง นี่ฮะ นี่ครับ ทุเรียนพันหมอนทองดูนี่ โอ้โหนี่ ลูกใหญ่มากเลยนะครับ เข้าไปข้างในกัน อันนี้เป็นทางขึ้นไปนะครับไปบกข้างบนเขาเลยนะ สวนของลุงเขาอยู่บนเขาเลยนะครับนี่ผีเสื้อเยอะมากดู นี่นะฮะใครจะไปเชื่อว่าเพชรบุรีหนองหญ้าปล้องก็สามารถปลูกทุเรียนได้นะครับ นี่ แต่การตาเลยนะครับนี่ทุเรียนหมอนทอง มาดูทุเรียน หลงลับแลที่หนองหญ้าปล้องกันนะครับนี่ อันนี้คือหลงลับแลนะ นี่นะครับ ว้าวดู หลงลับแลหนองหญ้าปล้องนะครับ นี่นะฮะ เราไม่ต้องไปกินถึงอุตรดิตถ์เลยนะครับนี่ ที่หนองหญ้าปล้องก็มีนะครับนี่ หลงลับแลลูกเขาจะไม่ใหญ่นะครับลูกก็ประมาณ1 กิโลได้นะนี่ นี่นะครับนี่คือหลงลับแลนะ ต้นนี้อยู่ก็มีหลายสิบลูกเหมือนกันนะครับ อันนี้เงาะนะครับเงาะ แต่ยังไม่ อันนี้คือเป็นรุ่น2นะรุ่นแรกก็น่าจะเก็บไปแล้วนะครับนี่ นี่นะฮะ ก็เป็นต้นทุเรียนนะครับ นี่นะฮะบ้านไร่มหาชัยอันนี้ยังเขียวอยู่นะครับนี่ นี่ฮะอันนี้เงาะฮะ ยังเขียวอยู่นะยังกินไม่ได้ นี่ฮะนี่คือเงาะ ข้างล่างเราคือต้นทุเรียนนะครับ เงาะนะอันนี้เงาะ กำลังออกดอกนะอันนี้เพิ่งจะเป็นดอกนะ นี่นะครับ นี่ อันนี้เพิ่งจะเป็นดอกนะครับนี่ ดีมากเลยนะครับสวนนี่อยู่ ในเขาอยู่บนภูเขาเลยนะนั่นเราจะเห็นภูเขาสูงๆนู่นนะฮะนี่ ถ้าเราเลยเข้าไปข้างในก็จะมีน้ำพุร้อนนะครับพุร้อนไอ้พุน้ำร้อนหนองหญ้าปล้องนะครับ สวน ทุเรียน บ้านไร่มหาชัยนี่จะถึงก่อนนะครับอยู่ซ้ายมือนะ นี่นะฮะ ว้าว นี่นะครับ นี่นะทุเรียนหมอนทอง ยังไม่แก่มั้งครับเนี่ย เพราะหนามยังเขียวๆร่องยังเขียวอยู่นะครับถ้าทุเรียนแก่ก็ ปลายหนามก็จะเป็นสีน้ำตาลนะแล้วก็ร่องก็จะออกสีเหลืองๆนะครับนี่นะฮะ นี่ครับทุเรียนพันหมอนทองนะฮะ ดกจริงๆนะครับ โอ้นี่
แดงงอนกี่วันที่สุกถาม แล้ว ลูกน้องกี่วันที่สุก ลูกน้อง
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ สวนทุเรียนนะครับนี่ เห็นทุเรียนนะสวนทุเรียนนะครับนี่ สวนทุเรียนที่หนองหญ้าปล้องนะครับ นี่ฮะ เยอะมากเลยนะครับลูกดกมาก นี่ฮะ ไปดูทุเรียนกันครับ นี่นะ นี่อันนี้คือทุเรียนหนองหญ้าปล้องนะครับอันนี้เป็นพันธุ์หมอนทองนะนี่ เราอยู่กันที่ในสวนทุเรียนนะครับ ว้าวนี่นะ นี่นะครับ นี่มาดูกิ่งนี้นะครับนี่ กิ่งนี้มีอยู่5 ลูกนะครับนี่ นี่นะหมอนทองนะ นี่นะครับ นี่ หมอนทองนะครับนี่ ว้าวนี่นะฮะ ว้าวนี่นะฮะ นี่นะ นี่ เราเจอมันหล่นอยู่นะครับนี่ ตอนนี้เราก็ กำลังจะกลับแล้วนะครับนี่ที่สวน บ้านไร่มหาชัยนะครับนี่เจ้าของสวนเขาอยู่มหาชัยนะครับจังหวัด สมุทรสาครนี่ ก่อนกลับแล้วเรามาดู ทุเรียนกันอีกทีดีกว่านะครับนี่ ว้าว หมอนทองนะครับหมอนทองเนี่ย ป้าบอกเขาจะเก็บวันนี้นะครับนี่ โอ้โหดู นี่นะนี่คือทุเรียนหมอนทองหมอนทองหมอนทองนี่ ลูกใหญ่มาก นี่เราก็อยู่กันที่ สวนทุเรียน ลุงสิวลุงเลิงนะครับ ที่หนองหญ้าปล้องเหมือนเดิมนะครับเราวันนี้เราพาเที่ยวสวนทุเรียนนะครับไปทุกสวนเลยนะครับ โอ้นี่นะฮะ ลูกดกมากเลยนะครับนี่ นี่นะครับ โอ้ แสดงว่าสวนนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับนี่ นี่ครับ โอ้ดูดิ นี่คือต้นทุเรียนนะครับ นี่นะนี่คือลูกทุเรียนนะครับนี่ ลูกมันหนักมันเขาก็ต้องเอาเชือก ตงเอาไว้นะครับกัน ทุเรียนจะหล่นนะครับนี่ ดูสิ นี่นะครับ โอ้นี่ดู แก่แล้วนะครับนี่ปลายหนามแห้งแล้วด้วยร่องก็เป็นสีเหลืองแล้วนะนี่ น่ากินมากนะครับนี่ลูก ตัวนี้ก็ดกนะครับนี่ เงาะที่นี่เขาลูกไม่ค่อยใหญ่นะลูกเล็กๆนะครับเงาะโรงเรียนหนองหญ้าปล้องนะ นี่ฮะ นี่ครับเงาะโรงเรียนหนองหญ้าปล้องนะ นี่เปิดยัง แต่หวานนะครับชิมแล้วซื้อมาจาก สวนนั้นแล้ว แต่เงาะเขาหวาน นี่ฮะ นี่ นี่นะครับนี่หมอนทอง เยอะมากดู น่ากินทั้งนั้นเลย ใครที่ชอบทุเรียนน่ะ ไม่ควรพลาดนะครับรีบๆมานะถ้ามาช่วงเนี้ย เพราะเขายังมีทุเรียนอยู่นะครับเดี๋ยวมันจะหมดรุ่นแล้วนะ ทุเรียนของหนองหญ้าปล้องก็ไม่เคยกินเหมือนกันว่า จะอร่อยขนาดไหนครับ นี่ครับ โอ้โหดูห้อยกันระยงระยางเลย ลูกดกมากต้นนี้ หมอนทองใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ นี่นะครับหมอนทอง แก่เต็มที่แล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เต็มที่เลย
กินอร่อยเลยนะช่วงนี้ถ้าแก่แล้วเต็มที่เนี่ย นี่นะครับหมอนทอง
ทำยากมาก
ยากมากเลยปีนี้
อ๋อ
ไม่ได้โดนน้ำฝนเลยเพิ่งมาโดน2-3 ครั้ง หลังๆนี่
ต้นหนึ่งก็ประมาณกี่โลได้อะ
ฮะ
ต้นหนึ่ง
ก็แล้วแต่มัน
มันแล้วแต่มันคำนวณไม่ได้หรอก
อ๋อครับ
เพราะว่ามันลูกมันไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเนาะมีเล็กมีใหญ่
ปีนี้มันลูกมันเล็กอากาศมันร้อนจัด
โอ้ สภาพอากาศเขาไม่ให้
อ๋อ ฝนไม่ค่อยตกด้วยว่าไง
ฝนไม่ตกแล้วมันเบ่งภูไม่ได้อะ
อ๋อ
โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
มันร้อน
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ